สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะพามาลองกดสั่งของจากเว็บ viviennewestwood จากอังกฤษกันนะคะ ก็ search จาก Google ได้เลยค่ะ แล้วพอเข้ามาก็สมัครสมาชิกก่อนนะคะ เมนูอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ ก็จะเข้าไปที่หมวดจิวเวลรี่ค่ะ แล้วก็สาวๆชอบดูกันชอบสั่งซื้อกันก็จะเป็นต่างหูนะคะ พอเลือกต่างหูก็จะเห็นเลยว่ามีของเยอะมากๆนะคะ มีทั้งที่หายากแล้วก็ที่นิยมกัน หมวดถัดไปนะคะที่มักจะสาวๆมักจะซื้อกันนะคะ ให้ความสนใจกันก็จะเป็นสร้อยคอค่ะ สร้อยคอนะคะก็จะสามารถเลือกได้ทั้งสีนะคะ สีเงิน สีทอง สีพิงโก แล้วก็มีแบบเยอะกว่าที่เราเห็นกันใน IG ค่ะ ซึ่งจะมีทั้งแบบที่หายากนะคะ แบบทั้งรุ่นที่ตามหากัน รุ่นที่นิยมกันก็มีนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อจะลองกดสั่งเป็นสร้อยคอ 3 ชั้นเส้นนี้ดูค่ะ ซึ่งจริงๆกดสั่งมาแล้วนะคะ แล้วก็พอกดสั่งก็กดชำระเงิน แนะนำเป็นชำระเงินด้วยช่องทางบัตรเครดิตนะคะ จะได้ของไว 5-7 วันค่ะพี่อ้อเห็นเพื่อนๆที่กดสั่งแล้วชำระเงินด้วย PayPal กว่าจะได้รับสินค้าช้ากว่านี้นะคะ แล้วก็กดสั่งง่ายดายมากเลยค่ะ จากชำระเงินนะคะ ก็จะมีค่าจัดส่ง 40 ยูโรด้วยค่ะ พอเรากดสั่งซื้อเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะ confirm order เราไปทางอีเมลนะคะ แบบนี้ ซึ่งอันนี้เป็นล็อตที่พี่อ้อสั่งร่วมกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อหารค่าจัดส่งกันค่ะ จากนั้นเราก็รอพัสดุจาก UPS นะคะ สวยๆที่บ้านได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Choty Passion ค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะมารีวิวของที่สั่งมาจากเว็บอังกฤษนะคะของ viviennewestwood ค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นกระแสมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่พี่อ้อรู้จักแบรนด์นี้มา เขาก็มีมาอย่างยาวนานแล้วนะ เพียงแต่ว่าเหมือนกับเพิ่งมาเป็นกระแสในช่วงนี้ แล้วถ้าย้อนกลับไปสัก 3 ปีที่แล้วจริงๆพี่อ้อก็เห็นคุณชมพู่อารยาเขาก็ใช้สร้อยของ viviennewestwood มานานแล้วนะช่วงโควิดเลยแหละ ทั้งคุณดิวอริสราแล้วก็คุณชมพู่อารยา ซึ่งพี่อ้อก็สนใจนะ แต่ตอนนั้นราคาก็ยังไม่แพงมากด้วย แต่ก็ไม่ได้แบบ เหมือนกับพยายามซื้อเก็บไว้อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ต่อมาค่ะจริงๆอ่ะพักหลังๆพี่อ้อก็เริ่มแต่งตัวมากขึ้นใช้ accessory มากขึ้นอย่างเช่นพวก Chanel แต่พอมาเจอ Vivienne เนี่ยก็คิดว่าเอ้ยราคาก็จับต้องได้ราคาก็อย่างสมมุติสร้อยคอสร้อยมือแล้วก็ต่างหูเซตหนึ่งของ viviennewestwood เนี่ยก็ยังราคาเท่าหรือน้อยกว่าต่างหู1คู่ของ Chanel นะคะ หรือ อาจจะราคาถูกกว่ากำไล1ข้างของ Hermes ด้วยซ้ำไป แล้วก็ พี่อ้อก็คิดว่า เป็นคนที่ออกงานบ่อยนะคะ คิดว่าก็น่าจะแบบ ซื้อได้หลายชุดนะคะ ก็เลยลองซื้อสะสมมา แล้วก็ เป็นจริงอย่างที่คิดเลยค่ะ เพราะว่าพอซื้อมาแค่เซตเดียวนะคะ ก็ไม่ทันถึง10วันก็ไปสั่งอีกเซตหนึ่งแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ชมกันทั้งเรื่องของราคานะคะ แล้วก็ คงไม่ได้ใส่ให้ชมกันนะคะ ก็จะให้ดูกันอย่างใกล้ๆแล้วกัน เอาทางด้านซ้ายมือก่อนค่ะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ย พี่อ้อกดสั่งมาเมื่อวันที่ 1 เดือน 9 นะ ก็ได้รับของวันที่ 6 เดือน 9 เท่ากับว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย คือแค่ 6 วันนะคะ ได้รับของแล้ว ราคาที่สั่งนะคะสำหรับสร้อยคอค่ะ ก็อยู่ที่ 170 ยูโรนะคะ เป็นเงินไทยประมาณ 6,700 บาทค่ะ ซึ่ง ราคาช็อปไทยก็อยู่ที่ 6,500 บาท ก็จะแพงกว่าราคาช็อปไทยเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ประมาณ 200 ส่วนสร้อยมือนะคะ สร้อยมือก็นี่นะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย สร้อยมืออยู่ที่ 150 ยูโรค่ะ หรือเป็นเงินไทยนะคะ ก็ประมาณ 5,900 บาทนะคะ แต่ราคาช็อปไทยนั้นจะอยู่ประมาณ 5,500 บาทค่ะ แล้วก็ต่างหูค่ะ ต่างหูก็จะมี ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อจะเอามาให้ดูใกล้ๆ ต่างหูก็ราคาอยู่ที่ 120 ยูโรค่ะ ราคาประมาณ 4,700 บาทนะคะ ถ้าเป็นราคาช็อปไทยก็ประมาณ 4,500 บาท จะเห็นว่าราคาที่สั่งจากเว็บอังกฤษอ่ะ ก็จะต่างกันประมาณแบบ 200 ถึง 300-400 บาทนะคะ แล้วแต่ สินค้าแล้วก็แล้วแต่ค่าเงินด้วย ซึ่งวันนั้นที่พี่อ้อสั่งอ่ะ ค่าเงินอยู่ที่ 39.3 นะคะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ พอได้สินค้าวันที่ 6 ใช่ไหม พี่อ้อก็ยังหมกมุ่นอยู่กับเว็บ viviennewestwood อะมาโดยตลอดจนตัดสินใจสั่งอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 9 เดือน 9 ค่ะ ก็คือเท่ากับว่าผ่านไปอีก 3 วันสั่งทางด้านชุดขวามือมานะคะ ซึ่งขวามือนั้นก็จะมี ต้องบอกวันที่สั่งก่อน สั่งวันที่ 9 เดือน 9 วันดีใช่ปะ <chuckles> ก็เขาก็ไม่ได้ลดราคาเหมือนแบบ Shopee Lazada นะ แต่ก็แบบ สั่งค่ะ แล้วก็ ได้รับของจริงๆวันที่ 15 เดือน 9 นะคะ ถ้านับแล้วก็คือ 7 วัน จะแตกต่างจากครั้งแรก เหตุผลที่แตกต่างก็คือว่า วันนี้คือวันศุกร์ เมื่อวานนี้มี บริษัท shipment นะคะ โทรหาพี่อ้อ ก็คือของอ่ะส่งมาถึงแล้ว แต่ติดศุลกากรอยู่นะคะ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ฟังให้หมดก่อน เขาก็เจ้าที่จาก shipment ก็บอกว่า เนื่องจากสั่งเกิน 40,000 สินค้ามูลค่า 40,000 บาทนะคะ ขึ้นไปเนี่ย ต้องทำการลงทะเบียนกับบริษัท shipment ด้วยนะคะ แล้วเขาก็ขอหลักฐานเป็นบัตรประชาชน แล้วก็ใบออเดอร์ที่สั่งนะคะ หลักฐานการชำระเงินเพื่อที่จะ ทำเรื่องผ่านศุลกากรให้ ตอนนั้นน่ะตกใจนิดนึงว่า อุ๊ย จะต้องเสียภาษีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็มีการถามเขาว่า เอ๊ะ ครั้งแรกไม่เห็นติดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่า ครั้งเนี้ยราคา น่าจะสูงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านที่ฟังอยู่แล้วก็กำลังจะกดสั่งสินค้าก็แบบ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของค่าส่ง ตะกี้พี่อ้อลืมบอกไป ค่าส่งต่อครั้งนะคะ ก็คือ 40 ยูโรค่ะ ซึ่ง 40 ยูโรนั้นนะ คิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,500-1,600 บาทอะ แล้ว คือพอเนื่องจากครั้งที่2อะ พี่อ้อก็แบบชอบมาก ก็ไประดม เพื่อนๆมาแชร์ค่าส่งกันนะคะ ก็กลายเป็นแบบว่า ยอดเงินสูงนะคะ 40,000 กว่าบาท เขาก็เลยให้ลงทะเบียนด้วย ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าจะไม่เสียค่าภาษีเพิ่มแล้วค่ะ จากอ่านตามเว็บไซต์ของอังกฤษเขาบอกว่าสินค้าและค่าส่งเนี้ยนะคะ ก็คือมูลค่าเนี้ยรวม ค่าภาษีเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือจะไม่เสียภาษีเพิ่ม เราเสียภาษีถูกต้องแล้วเนาะ ก็จะเห็นสร้อยคอนะคะ ทางขวามือ สร้อยคอเส้นนี้คุณชมพู่อารยา พี่อ้อเคยเห็นคุณชมพู่อารยา ใส่ครั้งหนึ่งก็คือเห็นแล้วชอบเลย แต่ก็แบบว่า คิดว่าอลังการไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คิดว่าพอถึงวันนี้อายุเยอะแล้วอะ ความอลังการต้องมีบ้างแหละ ก็เลยแบบตัดสินใจซื้อมานะคะ สร้อยคออยู่ที่ 435 ยูโรค่ะ ถ้าหากคิดเป็นเงินไทยประมาณ 16,700 บาท สร้อยคอนะคะ ที่อลังการขนาดนี้ราคาถูกกว่าต่างหูของ Chanel คู่เล็กๆเลยอะ แล้วก็ต่างหูค่ะที่เราเห็นนะคะ ราคาอยู่ที่ 220 ยูโรค่ะ หรือเป็นเงินไทยประมาณ 8,400 บาท เป็นต่างหูที่เข้าเซตกันนะคะ พี่อ้อลองใส่แล้ว ก็ต้องใส่เข้าเซตอะ คือใส่อย่างเดียวรู้สึกว่าขาดไปนะคะ ก็เลยต้องมีเข้าเซตถึงจะแบบ เนี่ยแหละ คือฉันเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บ่งบอกความเป็นตัวเราค่ะ ค่าส่งก็บอกไปแล้วนะคะ 40 ยูโร ครั้งนี้หารกับเพื่อน 3 คนนะ ก็เลยทำให้แบบ กล้าที่จะสั่งของใหญ่ขึ้น ชิ้นใหญ่ขึ้น แพงขึ้น เพราะแบบ คิดเข้าข้างตัวเองว่า เออ ค่าส่งถูกแล้วไง อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้ได้ของในราคาที่ถูกลงนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ครั้งนี้นะคะ ค่าเงินถูกกว่าครั้งที่แล้วไปอีก ครั้งที่แล้วอะที่พี่อ้อสั่งอะ 9 วันก่อนอะ 39.3 ยูโร เอ้ย ไม่ใช่ 39.3 ใช่ไหมคะ แต่ว่าครั้งนี้ 38.3 ค่ะ ก็คือถูกลงมานิดนึงนะคะ ก็นั่นแหละเป็นเหตุผลที่เข้าข้างตัวเองอีกแหละว่าได้ของถูกลงนะคะ หากถามว่าจะมีครั้งที่ 3 ไหม มีแน่นอนค่ะ ตอนนี้มองเซตอีกเซตหนึ่งไว้แล้วแหละ เพียงแต่ว่าของหมดนะคะ รอของเข้าก่อน เดี๋ยวจะสั่งอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าท่านใดเพิ่งชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ยัง แล้วสนใจจะแบบหารค่าส่งกับพี่อ้อนะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องรอของที่พี่อ้ออยากได้ด้วยนะคะ ว่าเขาจะเข้ามาในเว็บอีกเมื่อไหร่ค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งหมดไปประมาณ 3 วันนี้เองค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะมารีวิวแต่ละชิ้นกันแบบใกล้ๆเลยนะคะ เป็นเซตแรกก่อนที่ซื้อมาเซตแรกนะคะ ก็เริ่มต้นจากต่างหูค่ะ เป็นสีทองนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาก็จะมีเป็นคริสตัลเม็ดใหญ่ 1 เม็ดนะคะ ตัวคริสตัลก็จะเป็นสีทองด้วยนะ คริสตัลของเขาเนี่ยก็เป็นของทำจาก Swarovski นะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่ามีปัญหาใดๆที่แบบเราสั่งจากเว็บอังกฤษใช่ไหม คริสตัลหลุดอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอาไปเข้าช็อป Swarovski ได้แหละ แล้วก็พอคริสตัลเขาเป็นสีทองอ่ะ ก็เลยทำให้แบบทุกอย่างอ่ะ คือมันทองแบบอร่ามมากเลยอ่ะ ทองของเขาก็จะทองประมาณแบบเลเวลแบบตรงกลางของ Chanel Vintage กับ Chanel Light Gold ในปัจจุบันนะคะ นึกออกไหมคะ ก็คือ Chanel Vintage จะ Chanel แบบเป็นทองอร่ามมาก แล้วก็ Chanel ในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นโลโก้แบบ Light Gold ที่แบบเป็นทองอ่อนมากค่ะ สำหรับ Vivienne เนี่ยก็จะเป็นประมาณโทนสีกลางๆค่ะ ต่อมานะคะเป็นสร้อยคอค่ะ ซึ่งก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าขนาดของต่างหูสร้อยคอจี้จากสร้อยคอนะคะ แล้วก็จี้จากสร้อยมือเนี่ยจะมีขนาดที่เท่ากันทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นเซตเดียวกันค่ะ สำหรับสร้อยคอนั้นตะกี้พี่อ้อขึ้นมาบอกก่อนต่างหูน้ำหนักเบามากค่ะ ถ้าท่านใดใช้ต่างหู Chanel อยู่จะรักต่างหูของ Vivienne เลยแหละ เพราะน้ำหนักเบามากใส่ได้จริงค่ะ อย่าง Chanel อ่ะบางครั้งพี่อ้อใช้แค่ถ่ายรูปหรือออกงานเราก็ต้องถอดแล้วค่ะ แต่ Vivienne เนี่ยคือใส่ได้ตลอดวันสบายมากเลยค่ะ ต่อมารีวิวที่สร้อยคอนะคะ สร้อยคอเนี่ยพอใส่แล้วเนี่ยความรู้สึกก็คือไม่สั้นและไม่ยาวจนเกินไปค่ะ แล้วก็เขาไม่ได้มีสายโซ่ยาวมากให้ต่อกันนะคะ ก็คือว่าพี่อ้อก็คิดว่า ถ้าคนแบบ อ้วนมากอาจจะไม่เหมาะนะ เพราะว่าถ้าตันๆอะ เพราะพี่อ้อขนาดพี่อ้อ ก็ยังแบบว่าเกือบติดคอนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าพอดีสำหรับพี่อ้อนะ ถ้าคนผอมกว่านี้ก็ยังโอเคนะคะ ดูอย่างนางแบบใส่ก็ได้ คือหุ่นคอนี่คือจะเล็กมากค่ะ ต่อมานะคะ อาจจะได้ยินเสียงน้องหมานะ เพราะว่าเขาบ่นอยู่ข้างๆ ต่อมาเป็นสร้อยมือค่ะ สร้อยมือก็จะเข้าเซตกับสร้อยคอนั่นแหละ แล้วก็ ทั้งสร้อยคอและสร้อยมือนะคะ เขาก็ทำจากมุกนะคะ ซึ่งมุกอะก็จะไม่ได้สีขาวสว่างนะคะ เป็นมุกแบบสีขาวครีม เป็นสีครีมแบบผู้ดีเลยอะ คือไม่ขาวมากเหมือนฟันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ขนาดรอบมือนะคะ พี่อ้อคิดว่าพี่อ้อเป็นคนที่ ข้อมือเล็กนะ อยู่ที่ประมาณ 14 ถึง 14.5 นะคะ ก็ใส่สร้อยมือ ได้อย่างพอดีนะ เขาก็เช่นเดียวกันนะคะ มีสายยาวต่อให้อะประมาณแค่1เซนติเมตรเท่านั้นเองอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยพี่อ้อคิดว่าถ้าผู้ที่มีข้อมือประมาณ 15.5 ขึ้นไปอะ คือน่าจะเหมาะสำหรับผู้ที่มีข้อมือประมาณ 14 ถึง 15.5 เท่านั้นนะคะ ถ้า 16 ขึ้นไปอะน่าจะ แน่นไปนะ อันนี้สำหรับสร้อยมือค่ะ ต่อมานะคะ ขออภัยสำหรับเสียงคุณปืนใหญ่นะคะ เขาบ่นอยู่ข้างหลังแบบจะให้เล่นด้วยอะ ต่อมาค่ะเป็น ต่างหูมุกคู่นี้ เขาก็จะเป็นรูป ดาวเสาร์ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ที่เขาเด่นอะแล้วสะดุดตาก็จะเป็นเพราะว่าเขา มีความเป็นหยดน้ำตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นโลหะสีทองเหมือนกัน ด้วยความที่ความอลังการของเขาอะค่ะ พี่อ้อคิดว่ามันจะเป็นโลหะสีเงินไม่ได้เลยอะ เพราะว่าต้องการให้มันแบบ หรูอะ ก็เลย ซื้อสีทองมานะคะ เขาก็จะมีอยู่2สีนะ ก็คือสีทองกับสีเงินค่ะ ส่วนเซตเนี้ยจะมีทั้งหมด3สีนะ ก็คือสีเงิน สีทอง แล้วก็สีพิงโกนะคะ แต่ปัจจุบันในเว็บอังกฤษของ viviennewestwood เองเนี่ย สีพิงโกจะเหลือแค่สร้อยคอค่ะ ต่างหู แล้วก็สร้อยมือไม่มีสีพิงโกแล้วนะ อาจจะต้องรอของเข้านะคะ ทีนี้นอกเหนือจากมุกนะคะ ก็จะมีคริสตัลที่เป็นทั้งสี ขาว สีน้ำเงิน สีเขียว สีแดงนะคะ เล็กๆประดับอยู่แบบนี้ เขาก็จะเข้ากันได้ดีกับ จี้จากสร้อยคอนะคะ สร้อยคอเนี่ยจะเป็นมุก3ชั้นค่ะ ซึ่งจะเห็นความแตกต่างระหว่าง เส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ มุกฝั่งเนี้ย เส้นเนี้ยก็จะเล็กกว่าฝั่งเนี้ยนะคะ เพราะว่าราคาต่างกันมากเลยค่ะ เพราะว่าสร้อยคอเส้นเนี้ย 435 ยูโร ก็คือว่าแพงกว่าทั้งเซตนี้อีกอะ จริงๆทั้งใกล้เคียงกันทั้งเซตนี้คือ 440 ยูโรค่ะ รวมค่าส่งเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยอันเดียวอะชุดเดียวอะ 435 ยูโร คือถ้าใครเคยซื้อแล้ว ลองแล้วใส่แล้วชอบอะก็คือจะกล้าซื้อเหมือนพี่อ้อเป็นต้นนะคะ ก็คือจะกล้าซื้อแบบชุดใหญ่ขึ้น แต่ตอนนี้พี่อ้อเล็งไว้อีกชุดหนึ่งคือจะเล็กกว่านี้ค่ะ ยังไงโอกาสหน้านะคะ ฝากกดติดตามนะคะ โอกาสหน้าพี่อ้อจะ มั่นใจว่าตัวเองต้องซื้อ viviennewestwood อีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็จะนำมารีวิวให้ชมกันอีกค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ